คุณผู้ชมครับพาไปดูกิจกรรมดีๆนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือนะครับได้นำกำลังพลจิตอาสาซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนและจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายป้องกันยาเสพติดในชุมชนครับ พลโทบุญยืนอินกวางแม่ทัพน้อยที่สามผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือครับมอบหมายให้พลตรีจรัสปัญญาดีรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือครับ นำกำลังพลจิตอาสาช่วยกันซ่อมแซมบ้านให้กับนายก รุงลน บ้านที่เป็นชาวบ้านบ้านอรุโนไทยครับหมู่ที่สิบตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีจิตสาธารณะมีฐานะยากจนครับโดยสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านและยังได้ร่วมกันมอบถุงยางชีพครับผ้าห่มกันหนาวและก็หน้ากากอนามัยเพื่อบรรเทาทุกข์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ
ส่วนที่อาคาร